กินข้าวค่ะ วันนี้มาดูว่ากินอะไรบ้าง ร้านประจำค่ะร้านนี้ อันนี้แกง หน่อไม้ดอง กับปลากระพงค่ะ เป็นอาหาร ก็ไม่ใช่อาหารร้านใต้นะแต่ว่าก็มีอาหารใต้เยอะนะ
ได้
แล้วนี่มันไข่พะโล้แบบ ภูเก็ตไข่พะโล้แห้งภูเก็ต แล้วก็
คำไทย
ตำไทย ส่วนอันนี้ appetizer <laughs> ยำส้มโอค่ะร้านนี้อร่อยมาก เอ๊ะเราสั่งแค่นี้เหรอ
มีอยู่นะพี่
เหมือนมีอีกนะ
มีอยู่กำลังมา
เดี๋ยวจะโชว์แกงส้ม ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้านะเมื่อเช้าฉันออกจากบ้าน6 โมงมาทำงาน จนถึงเนี่ยตอนที่เราถ่ายนี่กี่โมง
11 โมง
ไม่ตอนที่เราถ่ายเนี่ย
ตอนนี้บ่ายสองแล้ว
บ่าย 2 โมง
บ่ายสองครึ่ง
บ่าย 2 ครึ่ง ฉันจะกินข้าว หิวมากเสร็จงานแล้ว ขอจัด ปลากระพงนะคะ
อืมชิม
อยู่ไหวแกชอบฉันชอบโยคน ปลาสดมาก โอ้ร
สดจากได้
สชาติคือจัดจ้าน เราลองไข่พะโล้ให้ดู แต่พะโล้เขาอร่อยมากนะ
เข้มข้นนะ
ใช่ เข้มข้นมาก คำใหญ่เลยนะ
หิวไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ดูอีกรอบ
หมูก็ อร่อย หนูขอผัก
นี่อะไรครับคุณพี่
อันนี้ หอยเชลล์ อู้
อ๋อมีให้ดู เป็นหอยทอดอะเนาะ
หืม ทำไมอ่ะ ไหนเราหอยอยู่ไหนวะ
นั่นแหละพี่ขาวๆ
เหรอ อ๋อมันเป็นหอยเชลล์
เชลตัวใหญ่เนี่ยเป็นสแกลลอป
อืม เราไอ้นี่พิษนี่หว่า เราอยากกินหอยอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เป็นหอยอะไรนะ
ทำเป็นผู้เหรอ
หอยแมงภู่หรือหอย
นางลม
เออนางรมนางรมนางรม
ใช่
เป็นเหมือนอส่วนน่ะถูกไหม
ใช่ นี่ต้องใช้สแกนหลอบ
อืม
หอยใหญ่
แล้วก็อร่อย
อืม อืม
อร่อย โอเค ขอผักชีสักขยุ่มหนึ่งได้ไหม ใส่ถ้วยมานะ ขยุ่มหนึ่งในผักชีเลย
ขยุ่มคืออะไรนะ
<laughs> มากินกับพะโล้ อืม พอแล้ว
โอเคมาแล้ว
อืม กุ้งพัสตอ วันนี้ขออนุญาต ใช้ตังค์นิดนึงนะปกติกินข้าวทำกับข้าวกินเองวันนี้ใช้ตังค์นิดหน่อยเนาะ มาทำงานแล้ว
มาแถวนี้พอดี
จะอยู่ท้องกลับบ้านไม่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะ อืม